ทุกคนในที่สุดผมก็มาถึงตรงดอยผ้าขาวน้อย จุดที่ผมอยู่นี้มันโคตรพาโนรามาเลยนะทุกคน และข้างล่างมันก็จะเป็นเหว โดยที่มันวิวสวยมาก โดยเฉพาะวันที่ฟ้าเปิด วู้คิดถึงแฟนเก่าที่มีอยู่จริง